คุณทักษิณเบื้องหลังของการยกมือขอว่าผมขอคุมงานลอกท่อ
ค่ะ
เรื่องมันเริ่มมาจากตรงไหน
ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศบริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมนะคะ เมื่อเช้านี้เต็มไปด้วยผู้สื่อข่าวแล้วก็มวลชนเสื้อแดงค่ะ ที่มาเกาะติดสถานการณ์การเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โดยวันนี้นะคะมีนางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมกับสามีก็คือคุณปิฎกสุขสวัสดิ์เดินทางไปเข้าเยี่ยมเป็นครั้งที่สี่ค่ะ โดยช่วงหนึ่งนะคะ อดีตนายกอิงมีการเปิดเผยว่าผบ.เรือนจำแจ้งว่าอาจจะให้คุณทักษิณไปช่วยคุมการลอกท่อ โดยผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้ตรวจสอบไปยังนางกระหนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์รองโฆษกกรมราชทัณฑ์ค่ะ ที่ออกมาเปิดเผยว่าคุณทักษิณได้มีการคุยกับผบ.เรือนจำและแสดงความตั้งใจว่าอยากช่วยงานลอกท่อเพื่อเป็นประโยชน์ต่อกรมราชทัณฑ์ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมนะเพราะว่าสถานะคุณทักษิณตอนนี้ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีใช่ไหมแล้วก็อยู่ข้างในเนี่ยมันก็มีกฎ
ค่ะ
มีระเบียบมากมายถึงแม้ว่าจะยกมือเนี่ยบอกว่าขออาสาในการไปทำงานคุมลอกท่อเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าอาสาแล้วมันจะไปได้เลยเพราะว่าเขามีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่
ใช่ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ไปเช็คนะคะว่า เอ๊ะ คุณทักษิณท้ายที่สุดจะได้ไปคุมงานลอกท่อไหม แล้วก็ไปดูระเบียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีการระบุเอาไว้ว่าผู้ต้องขังที่จะออกไปทำงานนอกเรือนจำต้องมีคุณสมบัติดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดีขึ้นไป กำหนดโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และต้องจำคุกมาแล้วระยะเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ซึ่งคุณทักษิณนะคะก็มีโทษจำคุก หนึ่ง ปี ก็แสดงว่าถ้าคุณทักษิณจะออกไปทำงานนอกเรือนจำก็ต้องจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า สี่ เดือนค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือต้องจำคุกครั้งแรก ข้อที่สามค่ะ ต้องคำนึงถึงพฤติการและการกระทำผิด ลักษณะความผิดความรุนแรงของคดี และข้อที่สี่ก็คือต้องคำนึงถึงอายุประวัติ ความประพฤติสุขภาพหรือความแข็งแรงของร่างกายค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากผ่านคุณสมบัติครบถ้วน เรือนจำก็จะมีการเสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการชั้นเรือนจำ แล้วก็จะส่งต่อไปยังคณะกรรมการกรมราชทัณฑ์เป็นผู้ตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กรมราชทัณฑ์ก็ย้ำว่าการออกไปทำงานลอกท่อหรือว่ากิจกรรมสาธารณะจะช่วยสร้างตัวอย่างที่ดีแก่สังคม ถือว่าเป็นการชดเชยการกระทำความผิด แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์บทบาทของกรมราชทัณฑ์ต่อสาธารณะอีกด้วยค่ะ
อ่ะคราวนี้พอได้หลักเกณฑ์ในการไปทำงานนอกเรือนจำแล้วเนี่ยเรามาเทียบเคสคุณทักษิณว่าสรุปว่า ลอกท่อได้เมื่อไหร่กันแน่ๆสรุป คุณทักษิณเนี่ยยังไม่เข้าข้อหนึ่งก็คือว่ายังรับโทษ จริงเนี่ยไม่ถึงหนึ่งในสาม
ค่ะ
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้ามาวันที่เก้ากันยา วันนี้ก็เท่าไหร่เองยี่สิบห้า
ยี่สิบ ค่ะ
ใช่ไหมสี่เดือนมันจะไปชนกันวันไหนสตางค์
สี่เดือนมันก็จะไปชนกันเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ เก้ามกราคม
เก้ามกรา
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็จะได้สิทธิ์ ในการไปคุมงานลอกท่อเนี่ยประมาณช่วงกลางเดือนมกราคม
ค่ะ
ใช่ไหมก็จะเป็นช่วง เดียวกับที่นายกอนุทินเนี่ยเขาประกาศว่าเขาเตรียมจะยุบสภาพอดี
ใช่ค่ะ
เออ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อที่สองผ่านจำคุกครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะมีข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าต้องคำนึงถึงอายุประวัติความประพฤติสุขภาพหรือว่าความแข็งแรงของร่างกาย ข้อนี้ก็ไม่มั่นใจว่าคุณทักษิณจะผ่านเกณฑ์ไหม เพราะว่าตัวคุณทักษิณเองก็มีโรคประจำตัวก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเป็นโรคตับ เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยกระดูกคอ ใช่ไหมคะ ที่มีปัญหา
อ่ะกระดูกคอเสื่อมใช่ไหมเขาบอกอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าท้ายสุดเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยจะได้ไปคุมงานลอกท่อเนี่ย วันไหนนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือว่าต้องรับโทษอย่างน้อยหนึ่งในสามก่อนก็คือสี่เดือนก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะนะครับแต่ว่าในขณะที่คุณทักษิณเนี่ยก็ยกมือว่าผมขออาสาในการไปคุมงานลอกท่อ นอกเรือนจำปรากฏว่ากำลังใจเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วก็มานะคนเสื้อแดงเสาร์อาทิตย์เลยสรุปวันเสาร์นี้เดี๋ยวกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยเขาจะยกพลไปที่เรือนจำคลองเปรมอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ทางด้านนายวรชัยเหมะนะคะ อดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยค่ะ เปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ เวลาบ่ายสามโมงตรง คนเสื้อแดงจะนัดรวมตัวกันอีกครั้งที่หน้าเรือนจำคลองเปรมค่ะ โดยจะมีการจัดกิจกรรมกินข้าวมันไก่เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการเปิดประตูบ้านแล้วก็รับเสื้อส้มกลับมา เพื่อรวมพลังประชาธิปไตยภาคประชาชนค่ะ โดยการรวมพลังครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ แต่ว่าเป็นการประกาศจุดยืนเพื่อเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ รวมไปถึงการสร้างความปรองดองค่ะ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าคนรักประชาธิปไตยทั่วประเทศไทยยังคงเหนียวแน่น ขณะที่มีรายงานว่าเสื้อแดงหลายจังหวัดก็เตรียมที่จะส่งตัวแทนมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
สรุปยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดกันยา
ยี่สิบเจ็ด กันยาค่ะบ่ายสาม
บ่ายสามโมง ถือว่าเป็นมื้อเย็นของคนข้างในนะ
ค่ะ
กินเร็วนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาจะต้องขึ้นไปเช็คยอดไงเข้าเรือนนอนนะครับสรุปทำไมต้องข้าวมันไก่ด้วยไม่เข้าใจเลย
ไปเช็คมาให้คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าสาเหตุที่เป็นข้าวมันไก่อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่คุณทักษิณเดินทางกลับเชียงใหม่ค่ะ คุณทักษิณมีการไปแวะกินข้าวมันไก่ร้านโปรดก็คือร้านเกียรติโอชาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณทักษิณว่าชอบกินอะไร คุณทักษิณตอบว่าชอบกินข้าวมันไก่กับหมูสะเต๊ะ แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่ากินตั้งแต่เด็กจนแก่ค่ะ
แต่ว่าคุณวรชัยเนี่ยเขาก็มั่นใจนะว่าจะมีส้มเปลี่ยนเป็นแดงกลับมาอีกรอบนึงเหรอ
ใช่ค่ะ คุณวรชัยนะคะ เขาบอกว่า กิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อที่จะให้คนที่บางส่วนเนี่ยออกไปไปใส่เสื้อสีส้มให้ดึงกลับมาใส่เสื้อสีแดงอีกครั้งค่ะแล้วก็มีการขอเชิญชวนประชาชนนะคะให้มาร่วมกันแสดงพลังบริสุทธิ์ยืนหยัดเคียงข้างกันไม่เดินไปตามเส้นทางของพรรคการเมืองที่ข้ามขั้วและไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของประชาชนค่ะ
อืมใช้ข้าวมันไก่เป็นสื่อสื่อกลาง
ค่ะ
อันนี้ความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนะครับ